สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันที่ 6ไม่ใช่วันที่ 6 สิ วันนี้วันที่ 8 แล้ว วันนี้วันที่ 8 ตุลาคมนะครับ 2563 นะครับ ก็ เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราต้องมา ติดตามทุกๆวันนะครับ เรื่องสถานการณ์โควิดนะครับ ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยยอดทั่วโลกเนี่ยก็เป็น 36 ล้านคนแล้วนะครับ 36 ล้านคน ใกล้จะแตะ 50 ล้านคนไปเรื่อยๆนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยเลย 1 ล้านคนไปนานแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ 1,050,000 นะครับ สิ่งที่เราติดตามกันมาตลอดนะครับ ก็คืออินเดียกับอเมริกานะครับ ประเทศอินเดียนะครับกับอเมริกานะครับ ความถี่ห่างตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 780,000 นะครับ เหลือที่ประมาณ 780,000 คนนะครับ อย่างที่เราคาดการณ์ไว้ว่า สิ้นเดือนนี้ อินเดียจะแซงนะครับ ก็ ตอนแรกก็มั่นใจนะครับ ตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจนะครับ อาจจะไปแซงเดือนหน้านะครับ เพราะว่า ยอดเริ่มลดลงนะครับ อเมริกาก็ลดนะครับ อินเดียก็ลดเหมือนกันนะครับ คราวนี้เรามาดู เพื่อนบ้านเราดีกว่านะครับ ที่เรากังวลนะครับ ก็คือพม่านะครับ เมื่อวานพม่าเนี่ยอยู่ตรงไอวอรี่โคสต์นะครับ ที่จริงเราคาดว่า น่าจะแซง แคเมรูนไปนะครับ ไปอยู่แถวระหว่างแคเมรูนกับกรีซนะครับ แต่ตื่นเช้ามาครับ ก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ไปอยู่ข้างบนกรีซเลยนะครับ อันนี้น่าตกใจมากนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เดือนนี้ก็ 40,000 นะครับ หมดสิ้นปีก็แสนคนนะครับ ผมว่า น่ากังวลมากนะครับ สถานการณ์พรุ่งนี้คาดว่าน่าจะแซงบัลแกเรีย ผมว่าถ้าแซงบัลแกเรียได้เนี่ย ผมว่า มันก็ เยอะแล้วนะครับ เยอะต่อวันนะเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่ายอดของเมกาเลียที่ติดเนี่ย เมื่อวานเมกาเลียเนี่ย ก็ติดเยอะนะครับ บัลแกเรียเมื่อวานติดเยอะนะครับ ติดระดับ 300-400 คนเหมือนกันนะครับ จะไม่เคยติดเยอะมาก่อน ก็ติดเยอะเหมือนกันนะครับ บัลแกเรียเนี่ย ถ้าพรุ่งนี้พม่าจะแซงบัลแกเรียได้เนี่ย แสดงว่าพรุ่งนี้ แสดงว่าพม่าเนี่ย ต้องมียอดติด 1,500 นะครับ ประมาณ 1,400 1,500 นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ พอดี วันนี้วันที่ 8 นะครับ พายุเข้านะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ